เหตุการณ์นี้นะครับที่ชลบุรีครับผู้ชายคนหนึ่งเขาไปจอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่ อยู่ๆมีคนขับรถเก๋งที่ต่อท้ายเนี่ยลงมาจากรถวิ่งมาทำร้ายใช้มีดจ้วงแทงตั้งหลายครั้ง
อืม
คือเห็นจากภาพเนี่ยโอ้โหถ้าดูไกลๆเนี่ยไม่ตายก็ต้องแบบเลี้ยงไม่โตอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแทงไม่เข้าเลยนะฮะท่านผู้ชมครับไปดูนะฮะ
เอาเมมเอาไว้ก็ได้ เรือขอตัวใหญ่กูเรียบร้อย เข้าท้องเข้าหนึ่งทิ้งไม่รู้เป็นแทงหนึ่งเข้าท้องเข้านี่เนี่ย ตัวเลย
นี่ฮะเห็นไกลๆอยู่ตรงฝั่งนู้นนะฮะ คือรถก็วิ่งเนี่ยไปตามปกติแต่คันนี้เนี่ย จ้วงแทงไปน่าจะสักสามครั้งได้นะฮะแต่ไม่เข้าเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะ
คนที่ ใส่เสื้อสีขาวที่ขี่จักรยานยนต์ที่ถูกแทงเนี่ยนะฮะชื่อคุณเอกมลนะครับอายุยี่สิบห้าปีถูกคนขับรถเก๋งที่เป็นผู้ชายเป็นรถเก๋งสีบรอนซ์ ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนลงจากรถมาใช้มีดจ้วงแทงใส่หลายครั้ง เท่าที่เห็นจากภาพนี่ก็สองสามครั้งแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถเก๋งแล้วก็ขับหนีไปไปทางโรงเรียนเซนต์ปอลคอนแวนต์นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มสองกุมภาพันธ์ที่สี่แยกไฟแดงเก้ากิโล
เขาหยิบ
ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
มาแทง
นี่นะฮะ
มอไซค์
เราไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะมีคนเห็นเหตุการณ์นะครับเขาบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาก็จอดรถติดไฟแดงอยู่
ใช่ครับผมไม่ได้สังเกตครับเห็นแค่เขาบีบแตรแล้วผมก็
แล้วได้ยินรถเก๋งคันหนึ่งบีบแตรเสียงดังมาก
ไปดูอะครับพี่ ก็นึกว่ารถชน
ตัวของคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเขาก็เลยหลบให้
เห็นรถเก๋งอะครับ เขาบีบแตรผมก็เลยหันไปมอง
อ่าไม่รู้ว่าเขาจะรีบหรือมีเหตุอะไรเขาก็หลบให้
อืม
แต่อยู่ๆรถเก๋งคันนี้คนขับ
แล้วสักพักหนึ่งผมหันไปอีกทีก็เห็นเขาหยิบอะไรไม่รู้ครับ
กลับลงจากรถแล้วคว้ามีดไปด้วย
มาแทงคนขับมอไซค์
แล้วเนี่ยฮะก็วิ่งไปหาคนขี่จักรยานยนต์เสื้อสีขาวซึ่งจอดอยู่ด้านหน้าคนที่เล่าให้เราฟัง
ใช่ครับผมไม่ได้สังเกต
ค่ะ
แล้วก็ตามภาพเลยฮะเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้น
ครับเห็นแค่เขาบีบแตรแล้วผมก็หันไปดูอะครับพี่
อา
คราวนี้ผม พอดีผมจอดรถติดไฟแดงอยู่ครับผมกำลังจะไปส่งอาหารครับ แล้วคราวนี้ผมเห็นรถเก๋งนะครับเขาบีบแตรผมก็เลยหันไปมองครับ แล้วสักพักหนึ่งผมหันไปอีกทีหนึ่งก็เห็นเขาหยิบอะไรไม่รู้ครับ มาแทงคนขับมอไซค์เสื้อสีขาวครับ
ส่วนพ่อหนุ่มผู้ชายเสื้อขาวคนนี้คุณเอกมลอายุยี่สิบห้าปี
พี่เป็นไรพี่เป็นไรผมก็เลยเดินเข้าไปหาเขา
นี่ฮะ ต้องคุยกันหน่อยแหละ
มีปากเสียง
อืม
เอาทั้งสาเหตุแล้วก็แหม
กันนิดหน่อยเขาก็กำลังจะขึ้นรถกลับ
หนังเหนียวหรือยังไง
เขาก็วิ่งเข้าไป
ค่ะ
คุณเอกมลบอกว่าตอนเกิดเหตุ
เอามีด ในรถ มาแล้วก็จ้วงแทง
ติดไฟแดงอยู่หน้ารถเก๋งนะของคันที่มาทำร้ายเนี่ยแหละรอสัญญาณไฟเขียวอยู่
ไม่ครับไม่รู้
ไม่รู้ว่าคู่กรณีเนี่ยรีบอะไรนักหนาบีบแตรไล่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ คือทุกคันเขาก็หลบให้หมด คุณเอกมลบอกผมก็หลบนะไม่ใช่ไม่หลบผมก็หลบแล้วนี่เขาเปิดแผลให้ดูนะฮะแต่ไม่รู้ว่าคู่กรณีโมโหอะไร บีบแตรไล่เขาเพราะเขาหลบให้ไม่ไป
อืม
จอดรถลงจากรถแล้วเดินมาหาเขาแล้วใช้มีดแทงใหญ่เลยนะฮะทั้งทั้งที่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันด้วย
พี่เป็นไรพี่เป็นไรผมก็เลยเดินเข้าไป แล้วก็มีปากเสียง แต่ว่ากำลังจะขึ้นรถกลับ
ค่ะ
โชคดีที่แทงไม่เข้า
เขาก็วิ่งเข้าไปเอามีดใน
ส่วนที่แทงไม่เข้าเลยเนี่ยคุณเอกมลเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีหลวงพ่อพัฒน์เกจิชื่อดังอายุร้อยปีแห่งวัดห้วยด้วน ที่จังหวัดนครสวรรค์หรือเปล่านี่ฮะเขาห้อยคออยู่นะครับแล้วก็สักด้วยนะฮะรอยสักต่างๆตามร่างกายเขาด้วย นี่ครับ
เขามา ถ่ายรูปเฉยๆครับ จอดรถติดไฟแดง แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงมันเยอะครับ แล้วก็ ตูดรถมอเตอร์ไซค์ผมมันโผล่ออกมาเลนเขาเลนซ้ายหน่อยหนึ่ง แล้วทีนี้เขาก็บีบแตรไล่ ไล่ประมาณสามสี่คันหลบหมดเลยครับพี่เป็นไรพี่เป็นไรผมก็เลยเดินเข้าไปหาเขาแล้วก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยแล้วผมกำลังจะขึ้นรถกลับ เขาก็วิ่งเข้าไปเอามีดในรถออกมาแล้วก็จ้วงแทงครับ
เออ ก่อนหน้านี้เราเราไปมีเราเคยรู้จักเขามาก่อนไหมครับ
จ้วง ไม่ครับไม่รู้จักครับ
เราคิดว่าเกิดจากอะไรครับ
น่าจะว่าบารมีหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วติดตัวไว้ตลอดครับ
ติดตัวไว้ตลอด
ใช่ครับไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าเลย
แล้วเกี่ยวกับรอยสักที่ตัวด้วยไหม
ก็ ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจ
ใช่ครับ
โชคดีมากแทงไม่เข้านะฮะ
อืม
แต่มีรอยอยู่นะฮะ ยังมีรอยอยู่นะครับ นี่ฮะนี่เหมือนรอยขูดอะนะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ถ้าเข้านี่
ก็ดีแล้วที่ไม่เข้าค่ะ หรือว่ามันอาจจะโดนแค่ปลาย
ใช่ไง ดูสิ
ๆ ไม่ได้โดนเต็ม ๆ หรือเปล่า
คือถ้าเข้านี่เรียบร้อยเลยนะ
จุดสำคัญเลยอะ
ตอนนี้สภ.ศรีราชากำลังตามตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะถ้าท่านรู้ข่าวตัวเองแล้วยังไงไปหาตำรวจสภ.ศรีราชาหน่อย เหตุผลก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
แต่คุณลงจากรถเอามีดไปวิ่งไล่แทงเขาอย่างนี้เนี่ยโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
อืม